หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
รู้หรือไม่แบรดลีย์ บาร์โคล่าสตาร์คนดังของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงกระสันอยากที่จะย้ายมาอยู่กับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเป็นอย่างมากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายแล้วทีมของเรากลับหันไปเลือกเซ็นสัญญากับทางอเล็กซานเดอร์อิซักมาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแทน ขณะที่ทางฟาบริซิโอโรมาโน่ก็มีการชี้ชัดเลยว่า ในตอนนี้ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีการเปลี่ยนจุดยืนสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคม จากที่แรกเริ่มเดิมทีนั้น ไม่มีแผนการที่จะเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติม แต่จากผลงานที่น่าผิดหวังอย่างต่อเนื่องทำให้ในตอนนี้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปได้ให้ไฟเขียวสำหรับการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพเอาไว้สู้ศึกในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ เพื่อหวังที่จะพลิกฟื้นฟอร์มการเล่นของเรากลับคืนมาได้อีกครั้ง ด้านตัวของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็มีการจิ้มเลือกแล้วว่า ใครกันที่สมควรจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราต่อไปในอนาคตข้างหน้า ซึ่งเขาคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเลย หากแต่เป็นลูกหม้อเก่าของเราอย่างในรายของทางสตีเฟนเจอร์ราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของเรานั่นเอง ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ท่านเพื่อนสามารถติดตามกันได้กับสรุปข่าวเด็ดลิเวอร์พูลประจำวันกับผมแอดมิน Sir-Oh ที่นี่ตรงนี้เหมือนเคย หากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ทีนี้เราจะมาไล่เรียงกันแต่ละประเด็นเลยครับเพื่อนๆ โดยเริ่มต้นจากข่าวแรกของวันนี้กับบทสัมภาษณ์ของตัวโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเรา หลังจากที่สโมสรทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ปราชัยไปถึง หก จาก เจ็ด เกมหลังสุดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกจนอันดับนั้นร่วงหล่นไปรั้งอยู่ที่ สิบสอง ของตารางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็โดนทางจ่าฝูงอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลทิ้งไกลลิบไปถึง สิบเอ็ด คะแนนด้วยกัน นั่นทำให้ทางกักโปมีการออกมายอมรับเลยว่าในบรรดานักเตะเองก็รู้สึกไม่พอใจและรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาเองก็มีการประชุมหารือเป็นการภายในก็เปิดอกพูดคุยว่าสาเหตุที่ทำให้ทีมฟอร์มตกลงไปมากมายขนาดนั้นมันคืออะไรกันแน่ หลังจากเกมเมื่อวันเสาร์มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าอับอายมากๆเลยนะกักโปกล่าว นั่นเพราะว่าเราแพ้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์คาบ้านของเราต่อหน้าแฟนบอลของเราเอง เรารู้ว่าแฟนบอลอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเหลือเราในทุกสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่เราก็ต้องตอบแทนพวกเขากลับไปบ้านเหมือนกันจริงไหมล่ะ ดังนั้นมันจึงเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเอาเสียเลย ในวันถัดมาผมอยากจะใช้คำว่าเราโกรธมากๆเลยนะ แต่พวกเราก็พยายามที่จะพูดคุยกัน เรามีการพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะทำผลงานให้มันดีขึ้นกว่านี้ เราจะต้องทำให้มันดีขึ้นภายในสนาม เรารู้เหมือนกันว่าเราจะต้องยืนหยัดด้วยกันเพื่อทำผลงานให้ดีขึ้นและคว้าชัยชนะมาครองให้จงได้ ทุกคนรู้ดีว่าเราจำเป็นจะต้องรับผิดชอบทั้งในและนอกสนามก็ด้วย นี่คือการสนทนาที่คุณมีร่วมกันระหว่างบรรดาเพื่อนร่วมทีม มันอาจจะไม่ถึงขั้นว่าเป็นการประชุมกันอย่างเป็นทางการ แต่มันเป็นการพูดคุยแบบเปิดอกระหว่างพวกเราทุกคน เราตระหนักดีว่าเราจำเป็นจะต้องแสดงออกให้เห็นถึงความรับผิดชอบ นั่นแหละคือสิ่งที่เราคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เพราะไม่อย่างนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะมาพูดคุยกันใช่ไหมล่ะ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของทางแกรมซูเนตอดีตผู้จัดการทีมและนักเตะของเราเองกันบ้าง เมื่อเขามีการชี้ชัดเลยว่าหนึ่งในคนที่ฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหายก็คือตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังจากการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขากดไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูกับอีก สิบแปด แอสซิสต์แต่จนกระทั่งถึงตอนนี้ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้เป็นต้นมาเขาเพิ่งจะทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปได้เพียงแค่สี่ลูกเท่านั้น นั่นจึงทำให้ซูเนตมีการออกมาแซวแบบขำขันเลยว่าบางทีคนที่เราเห็นอยู่ในสนามนักตอนนี้อาจจะไม่ใช่ตัวของทางซาร่าจริงๆแต่เป็นน้องชายของเขาปลอมตัวมาลงเล่นหรือไม่อย่างไรกัน เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังตัวจริงเลยนะนี่คือคำชื่นชมที่ดีที่สุดที่ผมจะพูดเกี่ยวกับตัวของทางโมซาลาห์ได้ซูเนสกล่าวระหว่างที่เขาถูกเชิญไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับทาง Talk Sport สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ตลอดช่วงเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมาเขาคือคนที่ทีมต้องคอยพึ่งพาอยู่เสมอนะถ้าคุณจะเลือก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงตลอดกาลของลิเวอร์พูลเขาจะต้องเป็นหนึ่งในชื่อแรกๆที่ถูกใส่ลงไว้ในทีมเหล่านั้น แต่ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นน้องชายของเขาที่มาลงเล่นแทนในปีนี้ก็ได้นะผมเริ่มเห็นสัญญาณแปลกๆตั้งแต่ในเกม Community Shield กับทางคริสตัลพาเลซแล้วนะในตอนนั้นบอลมันไปอยู่กับทางแบ็กซ้ายของทางฝั่งโน้นตัวของทางซาร่าเองไม่ได้อยู่ในสถานะที่เขาจะสามารถเอาชนะในการดวลจังหวะนั้นได้อยู่แล้วเพราะเขาไม่ใช่นักเตะประเภทที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดแต่เขาควรจะอย่างน้อยก็พยายามสร้างความยากลำบากให้กับทางแบ็กซ้ายให้เขาขึ้นเกมได้ยากลำบากสักหน่อยแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซาร่าไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยเขาไม่มีแม้แต่ความพยายามจะเข้าไปแย่งลูกบอลเลยด้วยซ้ำไป ผมไม่เคยเห็นนักเตะที่กล้าปะทะผมไม่ได้เห็นนักเตะที่พยายามจะซุ่งเข้าใส่บอลในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เขาไม่มีการทำอะไรแบบนั้นเลยจริงๆแน่นอนว่าซาร่าอาจจะเป็นนักเตะที่ถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะในพื้นที่สุดท้ายนะแต่เขากลับแสดงให้เห็นเลยว่าในตอนนี้เขาขาดความกระหายขอโทษนะแต่นั่นอาจจะเป็นคำพูดหนักๆที่ผมจำเป็นจะต้องพูดถึงเขาบางทีผมก็คิดว่าเขาอาจจะต้องการคำพูดแรงๆเพื่อกระตุ้นเขากลับคืนมา ท้ายที่สุดมันจะทำให้เขากลับมาเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ดังแบบเดิมเหมือนที่เขาเคยเป็นเสมอมาให้กับทางลิเวอร์พูลได้แต่ฟอร์มการเล่นเหล่านั้นเรายังไม่ได้เห็นในตัวตนของเขาณตอนนี้เลย ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งจะย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางเจมส์แมคคอนเนลมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเราที่ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในเอเรดิวิซีลีกของประเทศฮอลแลนด์ อย่างไรก็ตามเขากลับเพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามไปเพียงแค่สี่นัดเท่านั้น และในจำนวนนั้นก็เป็นการลงสนามเป็นตัวจริงไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น สถานการณ์ของเขายากลำบากมากยิ่งขึ้น หลังจากจอห์นนี่ไฮติงกาที่อำลาตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทีมเรา และก้าวเข้าไปรับงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางอาแจ็กซ์ในฤดูกาลนี้ ดันถูกปลดออกจากตำแหน่งไปอีก และตัวของไฮติงกาก็เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมทางแมคคอนเนลถึงตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมโยฮันครัฟอารีนาแต่ในตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกแล้ว ผลที่ตามมาก็คือในตอนนี้ทางโยฮันอีนาน ซึ่งเป็นนักข่าวชาวดัชก็มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลเลยว่า ในตอนนี้สัญญาณทุกอย่างมันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดแล้วว่า ตัวของทางแมคคอนเนลนั้นมีโอกาสสูงมากที่เขาจะถูกเรียกตัวกลับไปอยู่กับสโมสรแม่อย่างทางลิเวอร์พูลของเราในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย โอกาสที่ตัวของทางแมคคอนเนลจะสามารถกลับมายึดตำแหน่งในทีมอาแจ็กซ์ได้นั้นมีไม่มากเลยนะ อีนามกล่าว ภายในสโมสรก็เริ่มจะมีเสียงพูดคุยดังมากขึ้นเรื่อยๆว่า บางทีทางอาแจ็กซ์และลิเวอร์พูลอาจจะมีข้อตกลงในการยกเลิกสัญญายืมตัวของดาวรุ่งชาวอังกฤษตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลย เพราะพวกเขามองแทบจะไม่เห็นอนาคตของเขาที่ประเทศฮอลแลนด์ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเป็นคนออกมาเปิดเผยเลยว่าลิเวอร์พูลของเราหันมาให้ความสนใจอย่างจริงจัง ในตัวของทางแบรดลีย์บาโคราปีกตัวเก่งจากทางสโมสรเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมง แต่เงื่อนไขณเวลาดังกล่าวข้างต้นก็คือ ทีมของเราจะหันไปคว้าตัวเขาก็ต่อเมื่อเราพลาดได้ตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวเก่งมาจากทางสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แต่ท้ายที่สุดอย่างที่เพื่อนๆก็น่าจะรับทราบกันดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจทุ่มงบประมาณสูงเป็นสถิติสโมสร และสูงที่สุดในเกาะอังกฤษถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในการคว้าตัวทางอิซักเข้ามา จนทำให้ดีลการคว้าตัวทางบาโคล่านั้นต้องเป็นหมันไปในท้ายที่สุด ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ที่ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆ เมื่อตัวของทางฟาบริสฮอว์กินนักข่าวคนดังจากทางประเทศฝรั่งเศสมีการออกมาเปิดเผยเลยว่า ในช่วงเวลาที่ทีมของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับทางบาโคล่านั้น ตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีเอง ก็กระสันอยากที่จะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าในตอนนั้นหากเรามีการดำเนินการอย่างจริงจังมากกว่านี้ และพักโครงการในการคว้าตัวทางอิซักเอาไว้ก่อน เพื่อมันเดินเครื่องในการไล่ล่าตัวเขา ป่านนี้ตัวของทางบาโคราคงจะได้มาอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไปแล้ว มันมีการตั้งคำถามขึ้นมานะ แต่ไม่ได้เป็นข่าวมากมายนะ เพราะสโมสรจัดการเรื่องเหล่านี้ได้ดีมากๆ ฮอว์กินส์กล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทางเลอเทนสปอร์ต ในแง่ของการสื่อสารแล้วถือได้ว่าเป็นระดับ masterclass เลยนะ พวกเขาสามารถคลี่คลายสถานการณ์ที่อาจจะกลายมาเป็นประเด็นใหญ่ได้สำเร็จ บาโครามีการตั้งคำถามกับตัวของเขาเองจริงๆนะ เพราะเขาทำผลงานได้ดี แต่พวกเขากลับมีการไปคว้าตัวทางควีชาควารัสเคเลียเข้ามา และกลายมาเป็นตัวจริงขวางหน้าเขา จากนั้นก็ยังมีการแจ้งเกิดของทางเดซิเล่ดูเอขึ้นมาอีก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของทางนักเตะเองก็รู้สึกผิดหวังและหงุดหงิดอยู่เล็กน้อยด้วย บาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลมีการทาบทามเขาเข้ามาเหมือนกัน และตัวของทางนักเตะเองก็ดูเหมือนว่าจะให้ความสนใจกับเรื่องเหล่านั้นอย่างจริงจังด้วยนะ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆเราก็พูดถึงดีลที่สุดท้ายแล้ว ตัวของทางแบรดลีย์บาคูล่าไม่ได้มาลงเอยในถิ่นแอนฟิลด์ของเรา คราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตข้างหน้ากันบ้างว่า สุดท้ายในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ทางลิเวอร์พูลของเราจะมีการขยับเขยื้อนตัวในตลาดอีกเพิ่มเติมหรือไม่และอย่างไรกัน หลังจากในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ทางสโมสรมีการทุ่มงบประมาณไปมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในการปรับปรุงทีมใหม่ แต่ผลลัพธ์มันกลับกลายมาเป็นตรงกันข้าม ว่าทีมกลับทำผลงานได้สวนทางกับเงินที่มีการลงทุนไป จากแผนการในตอนแรกที่เราไม่มีความคิดที่กระโดดลงตลาดซื้อขายนักเตะเพิ่มเติมในช่วงกลางซีซั่น แต่ล่าสุดตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ออกมาชี้ชัดเลยว่า จากสถานการณ์ความล้มเหลวของผลงานในสนามในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลนี้ของทางอาร์เนอร์สล็อตจึงทำให้บรรดาผู้บริหารที่นำโดยตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์และทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนั้นตั้งใจที่จะมีการเสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติม เพื่อในการแก้ไขบรรดาจุดอ่อนทั้งหลายที่ทีมของเรามีแสดงออกมาให้เห็นณปัจจุบัน ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้เลยนะ ที่ลิเวอร์พูลจะมีการเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่เข้ามาในเดือนมกราคม โรมาโน่กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ Here We Go Podcast หากคุณถามคำถามเดียวกันนี้กับผมย้อนกลับไปในเดือนกันยายนหรือช่วงต้นเดือนตุลาคม คำตอบก็คงจะเป็นว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีการซื้อใครเข้ามาเพิ่มเติมอีก เพราะพวกเขามีความสุขอย่างมากกับตลาดช่วงซัมเมอร์ แถมพวกเขายังมีการใช้เงินไปเยอะมากเลยนะ ดังนั้นลิเวอร์พูลจะตื่นเต้นมากหากเห็นทีมนี้ทำผลงานได้ดี แม้ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนั้นจะเจอกับความยากลำบากในมุมมองระยะยาวก็ตาม แต่ในตอนนี้แน่นอนว่าหลังจากฤดูกาลผ่านไปแล้ว สาม เดือนลิเวอร์พูลกลับทำผลงานได้เรียกได้ว่าย่ำแย่มาก และพวกเขาก็กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการกระโดดลงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม ด้วยความต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อพลิกฟื้นสถานการณ์ของทีมกลับมา เราจะได้เห็นกันว่าสุดท้ายแล้วจะมีการเสริมทัพในตำแหน่งไหน มันจะขึ้นอยู่กับช่วงหลายสัปดาห์ต่อจากนี้ไป ดังนั้นในตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่มีการตัดสินใจลงไปแล้ว ในวันนี้วันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้า มันอาจต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะตกผลึกว่าควรจะไปซื้อใครและในตำแหน่งไหนกัน แต่ลิเวอร์พูลจะเริ่มพิจารณาภายในตอนนี้แล้วว่าสุดท้ายการซื้อนักเตะในเดือนมกราคมอาจจะมีความจำเป็น และมันจะขึ้นอยู่กับอาการบาดเจ็บโอกาสในตลาดซื้อขายและสถานการณ์ต่างๆด้วย เราจะได้เห็นกันว่าพวกเขาต้องการที่จะทำอะไร ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะหนึ่งในจุดที่บรรดาแฟนบอลก็พยายามออกมาจี้สโมสรอยู่ในตอนนี้ ก็คือผู้เล่นที่จะเข้ามาสืบทอดตำแหน่งต่อจากทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ฟอร์มตกลงไปในการแข่งขันซีซั่นนี้นั่นเอง อันที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวส่งตรงออกมาจากทางฝั่งของประเทศเยอรมันว่าหนึ่งในคนที่ทีมของเราหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ตัวเขาก็คือในรายของทางไมเคิลโอริเซ่ซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ซึ่งอันที่จริงแล้วนี่ก็เป็นเป้าหมายแต่ก่อนเก่าของทีมเราย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในตอนนั้นตัวของทางโอริเซ่ยังค้าแข้งอยู่กับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซแต่สุดท้ายกลับกลายมาเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่ทุ่มเงิน หกสิบ ล้านยูโรคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมได้สำเร็จณช่วงเวลาดังกล่าว แล้วก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือออกมาว่าตัวของทางโอริเซ่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาปัจจุบันของเขากับทางฝั่งของทางบาเยิร์นมิวนิกแต่ทางแม็กซ์เออร์เบิลผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาก็ออกมาตอบปฏิเสธไปแล้วว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขอย่างที่มีการกล่าวอ้างออกมา ล่าสุดทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Sky Sport เยอรมันก็มีการออกมาคอนเฟิร์มเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าแม้ทางลิเวอร์พูลจะอยากได้ตัวนักเตะรายนี้จริงแต่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขาแทบจะเป็นไปไม่ได้จึงทำให้ทางลิเวอร์พูลเบนเป้าหมายไปหาทางอองตวนเซเมนโยจากทางบอร์นมัธแทน ลิเวอร์พูลชื่นชมในตัวของทางไมเคิลโอริเซ่และมองว่าเขาเป็นเป้าหมายในฝันสำหรับอนาคตเลยนะพลัตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา อย่างไรก็ตามแม้มันจะมีรายงานข่าวออกมาเป็นอย่างอื่นแต่ในตอนนี้พวกเขาไม่ได้มีแผนการที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวเขาในตอนนี้เขาเองไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นไปได้อย่างจริงจังสำหรับทางลิเวอร์พูล เหตุผลหลักก็คือโอลิเซ่ไม่ได้มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาและทางบาเยิร์นมิวนิกเองก็ไม่ได้เปิดกว้างสำหรับการพูดคุยด้วยตัวของทางนักเตะก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะย้ายทีมออกไป นั่นทำให้ในตอนนี้คนที่ทางลิเวอร์พูลกำลังโฟกัสอยู่ก็คือทางอองตวนเซเมนโย หลังจากเราฟังเรื่องราวที่มีการพาดพิงมาถึงการไล่ล่าตัวทางอองตวนเซเมนโยมาจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย ก่อนหน้านี้ข่าวสารที่เราก็ได้รับทราบมาตรงกันก็คือ ตัวของทางเซเมนโยนั้นมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับทางบอร์นมัธที่อยู่ที่ตัวเลข หกสิบ บวกกับอีก ห้า ล้านปอนด์รวมเป็นสุทธิที่ตัวเลขทั้งหมด หกสิบห้า ล้านปอนด์แต่เงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นนั้นจะมีผลเฉพาะในช่วง สิบสี่ วันแรกของเดือนมกราคมนี้ทว่าล่าสุดทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทาง The Athletic ก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้น เงื่อนไขนี้มันมีผลสั้นกว่านั้น และจะใช้ได้เฉพาะใน สิบ วันแรกของเดือนมกราคมเท่านั้น เพื่อเปิดทางให้กับทางบอร์นมัธมีเวลาในการหาตัวตายตัวแทนเข้ามาเพิ่มเติม อองตวนเซเมนโยจะเป็นหนึ่งในประเด็นใหญ่ของตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เลยนะออนสตีนระบุ บางคนบอกว่าค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ หกสิบ ล้าน บวกกับอีก ห้า ล้านปอนด์ แต่ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นครับ ค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่เต็ม หกสิบห้า ล้านปอนด์ มันจะใช้งานได้ในเดือนมกราคม แต่เฉพาะในช่วงเวลาที่มีการกำหนดเอาไว้ ซึ่งจะอยู่ที่ราว สิบ วันเท่านั้น และนั่นจะทำให้ทางบอร์นมัธมีเวลาราว สอง สัปดาห์ในช่วงที่เหลือของตลาดซื้อขายเพื่อไปหาตัวตายตัวแทนของเขา เงื่อนไขนี้จะสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งในตลาดซัมเมอร์ แต่จะเป็นค่าตัวที่ลดถอยต่ำลงมา สโมสรที่แสดงความสนใจอยู่มีทั้งทางลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ ท็อตแนมฮอสเปอร์ และผมก็คิดว่าความสนใจจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ยังคงมีอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะมีการเปิดการดำเนินการใดๆณตอนนี้เลยหรือไม่ เราไม่รู้เช่นกันว่าตัวของทางนักเตะต้องการอะไรในตอนนี้ด้วย แต่ผมเข้าใจว่าทางบอร์นมัธกำลังทำงานกับเป้าหมายเพื่อสถานการณ์การย้ายทีมของเขาเกิดขึ้นจริง หากมันเกิดขึ้นพวกเขาเองก็พร้อมที่จะมีการรับมือ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวที่ทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะในการขุดเอาบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ซึ่งตอนนั้นเขาก็ชี้ชัดเลยว่าคนหนึ่งที่เหมาะสมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราในอนาคตข้างหน้า ก็คือในรายของทางสตีเฟนเจอร์ราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของเรานั่นเอง ใช่เลยผมคิดแบบนั้นแน่นอนครับ คล็อปกล่าวณช่วงเวลาดังกล่าว ผมเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และมันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกฝ่าย สตีเฟนเจอร์ราร์ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และในมุมมองของผู้จัดการทีมแล้ว เขายังถือได้ว่าเด็กมากๆด้วยนะ มันจะเป็นเรื่องราวของช่วงเวลาที่มีความเหมาะสมสำหรับเขาที่จะก้าวขึ้นมารับงานนี้ ผู้คนอาจจะบอกว่าคุณจำเป็นจะต้องคว้าแชมป์ให้ได้ก่อน แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องนั้นนะ สิ่งสำคัญกว่าก็คือสโมสรจะต้องมีความมั่นคง และผู้จัดการทีมจะต้องสามารถพัฒนาทีมขึ้นมาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางสตีฟี่ทำมาดูเหมือนว่าจะมุ่งไปในทิศทางที่ถูกต้อง แน่นอนว่าสิ่งที่คล็อปป์เคยพูดเอาไว้ในอดีตที่ผ่านมานั้น มันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองของเขาที่มีต่อตัวของทางเจอร์ราร์ดอย่างแท้จริง และณปัจจุบันหากเราย้อนกลับมาดูสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ท่ามกลางกระแสข่าวว่าอาร์เนอร์สล็อตยืนแขวนอยู่บนเส้นด้าย มันก็มีเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลบางส่วนในสื่อสังคมออนไลน์ว่า อย่างน้อยๆหากเกิดการเปลี่ยนแปลง การดึงตัวของทางเจอร์ราร์ดกลับมาคุมทีมแบบขัดตาทัพชั่วคราวถึงช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ก่อนที่เราจะมีการหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาทำงานต่อไป อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับการพิจารณา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่เราก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับทางยูเลียนนาเกลมัน หลังจากการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก อีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ